เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DMK Gaming นะครับผม และในวันนี้เราก็มาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ My Friend City กันอีกแล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนไปทำงานเหมืองนั่นเองนะครับผมเนาะ และงานเหมืองเนี่ยรู้สึกว่ามันจะเอาของไปคราฟอาวุธได้เหมือนกันนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูราคาตลาดก่อนเลยนะครับผมว่าเหมืองแร่เนี่ยมันได้กี่บาทนั่นเองเนาะ มันจะมีแร่ที่เราสามารถขายได้ด้วยนะครับผมอ่า ก็ให้ทุกคนมาที่หน้าตลาดตรงนี้เลยนะครับผมมันจะมีบอกว่าตลาดกลางอยู่นั่นเองนะก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่แล้วกดปุ่ม N ไปเลยอ่า สี่อันแรกนะผมก็จะเป็นแร่ที่อยู่ในเหมืองนั่นเองนะครับผมตอนนี้อ่าแร่ที่แพงที่สุดก็น่าจะเป็น เฮมาทัสนั่นเองนะครับผมนี่ ก็แร่มีสี่รูปแบบนั่นเองนะครับผมสำหรับ เหมืองแร่นะครับผมเดี๋ยวเราจะ ไปด้วยรถคันนี้เลยนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นรถฟรีภายในเซิร์ฟเวอร์นะครับเออ อ่าเดี๋ยวเราทับ จี พี เอส กันก่อนเลยนะครับผมว่าเหมืองแร่เนี่ยอยู่ตรงไหนนั่นเองเนาะก็ไปที่ งานถูกกฎหมาย จากนั้นก็มาที่เหมืองแร่นะครับผมนี่เหมืองแร่ อ่า เดี๋ยวเราเนี่ย ไม่ต้องซื้ออะไรเลยนะครับผมเราไม่ต้องซื้ออ่าพวก เขาเรียกว่าอะไรนะที่ขุดแร่นะผมเราไม่ต้องซื้ออะไรเลยนะเราสามารถไปขุดได้เลยนั่นเองนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมขอขับก่อนละกันนะเพราะว่ามันไกลนะครับผม และตอนนี้นะผมเราก็มาถึงเหมืองแร่เป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่าก็กดปุ่ม N ไปได้เลยนะอ่ามันก็จะทุบแร่ให้เราแบบนี้เลยนั่นเองนะครับผม อ่าสำหรับเหมืองแร่นะเราสามารถเอาไปคราฟอาวุธคราฟกุญแจตู้เซฟก็ได้นั่นเองนะ อ่านี่ผมได้แร่อะไรมาก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวผมขอขุดไปก่อนละกันรู้สึกว่าเหมืองแร่มันจะไม่ต้องเอาไปสกัดนะครับผมมันสุ่มแร่ให้เราเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะสุ่มให้เราหรือเปล่า อ่าจืบจืบขอขุดไปก่อน มาดูกันว่าเราจะได้แร่อะไรอ่านี่นะผมเราได้แร่ อ่าอีกแบบหนึ่งมาแล้วนะมันจะสุ่มให้เรานั่นเองนะครับผมสำหรับ แร่นะ
One hour later.
อ่าตอนนี้ผมก็ขุดเยอะพอสมควรแล้วนะครับผมนี่ผมจะขุดแค่นี้พอเนาะ สำหรับใครที่อยากมาทำนะครับผมก็มาทำได้นั่นเองเนาะสำหรับงานเหมืองนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะไปขายกันเลยนะครับผม อ่ารู้สึกว่าเราจะทับ จี พี เอส ได้นะผมแล้วก็สถานที่ทั่วไปนั่นเอง จากนั้นก็ตลาดโลกเลยนะครับผม มันก็จะพาไปตรงที่เราดูราคาเหมืองนั่นเองนะครับผมสำหรับ อ่าตลาดภายในเซิร์ฟเวอร์เนาะ ตอนนี้ หน่วยงานนะผมรับทุกหน่วยงานแน่นอนนะผมรับเยอะมากนะครับผมสำหรับใครสายหน่วยงานเนี่ยมาทำได้เลยนะครับผมสำหรับเซิร์ฟเวอร์ My Friend City นั่นเอง และตอนนี้ผมก็มาถึงตลาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่มันจะอยู่ตรงนี้เลยนะ ก็ให้เราวิ่งเข้าไปข้างในเลยนะครับผมมันจะมีจุดขายแร่อยู่นั่นเองนะมันจะอยู่ซ้ายมือตรงนี้นะครับผมนี่ มันจะเป็นก้อนหินอยู่นั่นเองนะครับผมนี่ แล้วก็สามารถกดปุ่ม N ขายของได้เลยนะครับผมก็มี สี่อย่างให้ขายนั่นเองนะครับผมนี่ เดี๋ยวเราผมลองขายอยู่โอ้โห รวยนะครับผม ทำแป๊บเดียวเองนะ นี่ ผมบอกเลยใครสายงานนี้นะรวยแน่นอนนะผมรู้สึกว่าอันสุดท้ายผมไม่ได้สักก้อนเลยนะ อ่าก็จะประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับ งานขุดเหมืองในเซิร์ฟเวอร์นั่นเองเนาะเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปดู อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะกุญแจตู้เซฟด้วยนะครับผม แล้วก็ ไปอ่าดูที่จุด craft อาวุธนะครับผมแต่ตอนนี้รู้สึกว่า ผมจะง่วงนอนมากๆเลยเดี๋ยวผมขอมาอาบน้ำและนอนกันด้วยนะนี่ จุดอาบน้ำและนอนนะผมก็สามารถทับ จี พี เอส ได้เลยนะ มันก็จะอยู่ข้างโรงพยาบาลนั่นแหละอ่าก็จะอยู่ตรงนี้นะผมนี่ตรงนี้จะเป็นเตียงนอนนั่นเองนะผมเราสามารถขึ้นมาแล้วกดปุ่ม N ได้เลยนะครับผมนี่ ก็จะนอนแบบนี้เลยนะอ่าเห็นไหม แจ้งเตือนมาอีกแล้วคุณกำลังง่วงนอนคุณกำลัง อ่าอยากอาบน้ำนั่นเองนะ อ่าโอเคก็รอไม่นานนะครับผมสำหรับ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะนอนกับอาบน้ำนั่นเองนะครับผมนี่ แล้วก็อาบน้ำเท่แบบนี้ไปเลยนะเออไม่ต้องถอดเสื้อผ้าด้วยแหม นะเดี๋ยวผม จะพาไปดูอ่าที่คราฟอาวุธและที่ คราฟกุญแจตู้เซฟนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูเนาะ ก็ให้ทับ จี พี เอส ไปเลยนะผมทับ จี พี เอส แล้วก็ไปที่สถานที่ทั่วไปนะผมนี่ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนั่นเองนะครับผมจะมีบอกอยู่ว่าจุดคราฟอาวุธและจุดคราฟตู้เซฟนั่นเองนะ ก็มันจะอยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับผมก็ไปกันเลยนะอ่า เดี๋ยวผมขอตัวขับรถก่อนละกันนะครับผม
One hour later.
และตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่คราฟอาวุธและคราฟตู้เซฟนั่นเองนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นอ่าสำหรับคราฟอาวุธนะครับผมนี่มันก็จะมีคราฟอาวุธและคลังวัตถุดิบคราฟอาวุธนั่นเอง อ่าอันนี้จะเป็นคลังวัตถุดิบที่เราสามารถเอามาใส่ได้นั่นเองนะครับผม สำหรับใครสายฟาร์มแล้วก็เอามาเก็บได้ที่ตรงนี้เลยนั่นเอง อ่าเดี๋ยวเราไปดูอาวุธกันบ้างนะผมอาวุธก็จะมีคาตานะแล้วก็สนับมือไม้เบสบอล ไม้สนุกไม้กอล์ฟพลั่วและดอกไม้ปืนด้วยนะครับผมมีปืนด้วยนะเออ คาตานะก็จะใช้ของประมาณนี้เลยนะผมถือว่าใช้เยอะอยู่นะ อ่าก็สำหรับใครฟาร์มสายดันอาวุธก็มา ฟาร์มได้นะครับผมสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะ ส่วนตรงนี้นะผมก็จะเป็นอ่าสร้างกุญแจตู้เซฟนั่นเองนะผมก็ ถือว่าใช้น้อยนะเพราะว่าใช้แร่แค่ยี่สิบไม้ยี่สิบแล้วก็เงินแดง สองหมื่น นั่นเองนะครับผมเนาะ อ่าสำหรับใครสายหน่วยงานเนี่ยก็เข้ามาสอบเข้ามา อะไรกันได้นะผมตอนนี้รับเยอะมากนะครับผมอ่า ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับเซิร์ฟเวอร์ My Friend City นั่นเองเนาะ ก็ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยนะผมก็กดไปที่ Discord Server แล้วก็เข้าไปโหลดกันได้นะ อ่าสำหรับคลิปนี้นะผมผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเนาะ สำหรับใครที่ ยังไม่กดติดตามนะผมก็ฝากไปกดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะผมสำหรับ อ่าเซิร์ฟเวอร์ My Friend อ่ะผมขอฝากด้วยนะครับผมสวัสดีครับ